ของดีต้องมีติดบ้าน จัดบ้านให้รวย ถูกหลักฮวงจุ้ย บ้านจะดี อยู่แล้วรวย เงินไหลมาเทมา จัดบ้านให้รวย ถูกหลักฮวงจุ้ย บ้านจะดี อยู่แล้วรวย เงินไหลมาเทมา จัดบ้านให้รวย วางของดีให้ถูกที จะอยู่ดีมีสุข เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านได้ ของดีมีติดบ้าน ห้ามทิ้งเด็ดขาด ทำให้ดวงดี มีโชคลาภ เงินทองเข้าบ้านรัวๆ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ ถ้าใครกำลังเจอปัญหา ทำงานอย่างหนัก ทำทุกอย่างเพื่อสร้างรายได้หลายทาง ซึ่งเงินก็ได้เยอะ แต่ไหลออก ไม่เคยเก็บเงินได้สักที ทั้งทางที่ประหยัด และอดออม จนทำให้ชีวิตแทบไม่มีความสุข ซึ่งอาจเกิดขึ้นกับหลายคนจากหลายสาเหตุค่ะ สาเหตุหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำให้แก้ไขคือ ตรวจดูที่บ้านว่ามีจุดที่ทำให้เงินไหลออกบ้างไหม จากนั้นก็ทำการเปิดบ้าน ต้อนรับโชคลาภ เงินทองเข้าบ้านได้เลยค่ะ ด้วยหลักฮวงจุ้ยจัดบ้าน เรียกทรัพย์ เสริมสิริมงคล ให้กับครอบครัวและชีวิต แม้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีนัก ฐานะการเงินการงานอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จ อย่างที่ปรารถนาก็ตาม แต่วิธีการปรับฮวงจุ้ยบ้านก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้ ให้เกิดสมดุลในเรื่องการเงินการงาน การเรียกทรัพย์ได้ มีดังนี้ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเราจำเป็นที่จะต้องรู้ค่ะว่า ข้อหนึ่ง หาตำแหน่งถังเงินถังทองในบ้านให้เจอ ต้องรู้ว่าตำแหน่งรับทรัพย์ของบ้านนั้นอยู่ตรงไหน วิธีการง่ายๆก็คือ ให้ยืนหันหน้าเข้าบ้าน โดยยืนอยู่บริเวณประตูบ้าน ซึ่งตำแหน่งท้ายของบ้าน ฝั่งซ้ายมือ นี้แหละค่ะ คือ ตำแหน่งถังเงินถังทอง และวิธีการเหล่านี้ยังสามารถใช้หาตำแหน่งรับทรัพย์กับห้องอื่นๆของบ้านได้อีกด้วยค่ะ ข้อสอง ถ้าเจอตำแหน่งรับทรัพย์แล้ว อย่าปล่อยให้ตำแหน่งรับทรัพย์ หรือตำแหน่งถังเงินถังทองสกปรก เรื่องความสะอาดไม่ใช่แค่หลักฮวงจุ้ยเท่านั้นที่ให้ความสำคัญ เพราะการจะทำให้พื้นที่ใดๆในบ้านโล่งสะอาดไม่สกปรก ย่อมเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะในตำแหน่งรับทรัพย์นั้น ก็ควรทำความสะอาดอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้มีของวางกองเกลื่อนเต็มห้องไปหมด ข้อสาม ถ้าหากในบ้านมีของแตกหัก ของพัง ของชำรุด หมดสภาพการใช้งานแล้ว ก็อย่าเก็บไว้เลยค่ะ เพราะของที่ใช้ไม่ได้นั้น จะทำให้เกิดพลังแย่ๆในบ้าน ต้องให้รีบเอาออกจากบ้านค่ะ ข้อสี่ ที่สำคัญนะคะ เงินคือของสูง บางคนอาจมีกระปุกออมสินไว้ในบ้าน แต่กลับวางในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม อาจเป็นเพราะต้องการซ่อนให้ลึกลับที่สุดนั่นเอง แต่ตำแหน่งที่เราอยากแนะนำคือ ตำแหน่งที่สูงสูงค่ะ อย่าเอาเงินไว้ในลิ้นชักที่อาจจะถูกทับด้วยข้าวของที่ไม่เหมาะสม ข้อห้า รวมทั้งสมุดบัญชีธนาคารก็ให้ไว้ในตำแหน่งรับทรัพย์ในบ้าน เพราะสมุดบัญชีก็ถือเป็นของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทอง ดังนั้น ตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับสมุดบัญชีมากที่สุดคือตำแหน่งรับทรัพย์ค่ะ นอกจากนั้นยังแนะนำให้เก็บสมุดบัญชีไว้อย่างเรียบร้อย ใส่ซองพลาสติกหรือเก็บแยกจากเอกสารอื่นๆอย่างชัดเจนด้วยค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ เพราะบ้านคือที่เราอยู่อาศัย หากอยู่ดีมีสุขก็ดี หาอยู่ดีแล้วรวยก็ยิ่งจะดี การเรียกทรัพย์เข้าบ้านนั้น ครูบาอาจารย์ท่านเน้นย้ำว่า ห้าอย่างนี้ต้องมีจัดให้ถูกที่คือ สิ่งจำเป็นที่ต้องมีติดบ้าน อย่าให้ขาด และจัดวางให้ถูกที่ด้วยค่ะ อันได้แก่ ข้อหนึ่ง ข้าวสาร ข้าวสารในหลักฮวงจุ้ยที่ดี ที่เชื่อกันมาอย่างยาวนานคือ ข้าวสารต้องเต็มถังอยู่เสมอๆ ห้ามขาด ห้ามพร่องเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าจะทำให้เจ้าของบ้าน และผู้อยู่อาศัยจะไม่ติดขัดเงินทอง ไม่ร่อยหรอ เหมือนข้าวที่มีอยู่เต็มถังเสมอค่ะ ข้อสอง ไข่ไก่ ตามความเชื่อไข่ไก่ เปรียบดังทองคำ ตามหลักฮวงจุ้ยควรวางใส่ตะกร้าไว้ทั้งหมดแปดฟอง และวางในห้องครัว จะเสริมเรื่องดวงการเงิน ทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวยค่ะ ข้อสาม จาน จานตามหลักความเชื่อ รวมถึงภัตตาคารใหญ่ๆ จะเชื่อถือเรื่องนี้มากค่ะ คือหากสังเกตดีๆ จะเห็นว่าภัตตาคารใหญ่จะนิยมจานทรงกลมสีขาว เป็นเพราะว่าจานทรงกลมเป็นตัวแทนของรากฐานอันอุดมสมบูรณ์ ช่วยเกิดความมั่นคงตั้งแต่รากฐานค่ะ ข้อสี่ เตาไฟ ตามความเชื่อแล้ว เตาไฟเป็นตัวแทนโชคลาภของคนในครอบครัว จึงนิยมตั้งเตาไว้ติดกำแพงหรือผนังทึบ หากว่าวางไว้ลอยๆ เชื่อว่าจะทำให้ขาดพลัง ขาดโชค การเงินมีปัญหาค่ะ ข้อห้า ห้องครัว ตามความเชื่อโบราณแล้ว ห้องครัวเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ของบ้าน ตำแหน่งที่ตั้งของห้องครัวจึงเป็นสิ่งสำคัญ ฮวงจุ้ยที่ดีนั้น ห้องครัวไม่ควรตั้งอยู่หน้าบ้าน หรือกลางบ้านโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้เงินทองรั่วไหลได้ง่าย โชคลาภที่จะได้ก็อาจถูกคนอื่น เขาแย่งไปได้ค่ะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องวิธีเรียกทรัพย์เข้าบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยที่ควรคำนึงในบ้านคือ ข้อหนึ่ง เลือกใช้สี สีที่สื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวย การเลือกโทนสีเพื่อแต่งบ้านเสริมความมั่งคั่งนั้น จะเน้นไปทางสีทองเป็นหลัก เนื่องจากเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและมั่งคั่ง โดยเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ หรือของแต่งบ้านที่มีลวดลายสีทองก็ได้ค่ะ ข้อสอง เปิดบ้านให้โล่ง ต้อนรับพลังดีๆ ต้อนรับพลังงานดีๆ ท่านผู้ฟังคะ ก่อนจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ย พลังงานดี เชื่อว่าทำให้ชีวิตมีแต่เรื่องมงคล ดังนั้นเราจึงควรทำบ้านให้โล่งเข้าไว้ จัดเฟอร์นิเจอร์และข้าวของต่างๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และที่สำคัญต้องหมั่นทำความสะอาดบ้าน อย่าให้มีสิ่งสกปรกที่คอยเป็นอุปสรรคขวางกัน ติดไว้ภายในบ้าน ควรกำจัดทิ้งเสียด้วยค่ะ ข้อสาม แต่งบ้านด้วยธรรมชาติ พลังในธรรมชาติ เป็นพลังงานที่อุดมสมบูรณ์ หากเรานำต้นไม้ใบเขียว หรือต้นไม้มงคล มาประดับตกแต่ง ตามมุมต่างๆในบ้าน จะเกิดผลดีต่อบ้าน และทิศที่เหมาะสมกับการวางต้นไม้คือ ทิศตะวันออก และทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ต่อไปคือเรื่องต้นไม้ที่จะแนะนำในวันนี้ มีต้นอะไรบ้าง มีดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ต้นเงินไหลมา เชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล หากนำมาปลูกไว้ในบ้าน จะช่วยเกิดความมั่งคั่ง เสริมดวงเรื่องการเงิน พร้อมทั้งยังช่วยสร้างเสน่ห์และสิริมงคลให้กับผู้ปลูก สาเหตุที่หลายคนนิยม ปลูกต้นเงินไหลมา เพราะในอดีตคนไทยโบราณมีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นเงินไหลมา ก็จะช่วยเสริมสิริมงคล ช่วยให้มีเงินทองไหลเข้าบ้าน เกิดความมั่งมี ร่ำรวย อีกทั้งยังสร้างเสน่ห์ให้กับผู้อยู่อาศัย โดยการปลูกนั้น ให้ไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านค่ะ ข้อสอง ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ หรือต้นเศรษฐีมีทรัพย์ เป็นต้นไม้มงคล ที่ปลูกประดับบ้านก็ได้ ไว้ตกแต่งร้านค้าก็ดี เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมบารมี และให้โชคลาภด้านการค้าขาย เจริญรุ่งเรือง มีอำนาจวาสนา มีบุญบารมี เป็นที่ยอมรับในสังคมให้กับผู้ปลูกค่ะ ข้อสาม ต้นไผ่กวนอิม หรือต้นกวนอิม เป็นต้นไม้ชื่อมงคล เชื่อกันว่าช่วยนำเงินทอง โชคลาภ ความสุข และความเจริญ มาสู่ผู้คนในบ้าน ทั้งยังช่วยปัดเป่า สิ่งชั่วร้าย และความรู้สึกไม่ดีออกไปด้วย และเชื่อกันว่าไผ่สามก้าน สื่อถึงความสุข ความร่ำรวย และชีวิตที่ยืนยาว และไผ่ห้าถึงหกก้าน สื่อถึงความมั่งคั่ง และความโชคดี ไผ่เจ็ดก้าน สื่อถึงสุขภาพที่ดีค่ะ ข้อสี่ ต้นส้มจี๊ด ต้นส้มจี๊ด ถือเป็นอีกหนึ่งต้นไม้มงคล ที่ช่วยเพิ่มโชคลาภให้กับผู้ปลูก เพราะจัดอยู่ในตระกูลเดียวกับต้นส้ม ต้นมะนาว และต้นเลมอน ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยจีนเชื่อว่าสามารถดึงดูดเงินทอง ความโชคดี และความรุ่งเรืองเข้ามาในบ้านได้ และนิยมตั้งไว้ในห้องครัวค่ะ อย่างไรก็ดี ไม่ว่าเราจะใช้ศาสตร์ใดๆ ตามความเชื่อในแบบต่างๆมามากมายเพียงใดก็ตาม แต่ความจริงที่แน่นอนที่สุดก็คือ เราต้องมีสติไม่ประมาท และวางแผนการใช้ชีวิตให้รอบคอบอยู่เสมอ ประกอบกับการทำความดี หมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล รักษาศีลห้า ประพฤติดี ปฏิบัติดี และขยันหมั่นเพียร พยายามตั้งใจ ประกอบอาชีพ นี่แหละค่ะ คือความแท้จริง ที่จะเกิดขึ้นตามมาของคำว่า ชีวิตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง อย่างมั่นคง เพิ่มมากขึ้นอีกได้ อย่างแน่นอนค่ะ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ